สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาทอดปลาทูเนาะจ้ะเนาะ ไปกินทอดปลาทูอาหารแลงมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวแลงยาย มาจับมาเบิ่งว่า ปลาทูมันไอ้ น้ำมันมันกระเด็นใส่ยายยายไม่นั่งตำบ่ได้ นี่แหละอาหารแลงของยาย ปลาทู หนึ่งข้าวเหนียวปลาทูเนาะจ้ะ สองตัวนี่จ้ะ ห้าสิบบาทปลาทูมันแพงเนาะจ้ะ ปลาทูมันแพงหรือพ่อค้าขายแพงบ่ ยังของอีหยังก็แพงเบิดเนาะจ้ะซุมื้อ ค่าแรงก็บ่ขึ้น เพื่อบ้านนอกหรือบ่ได้ถึงสามร้อยเด้อจ้ะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็ว่าหลายแล้ว ไม่ใช่กับสองร้อยนะจ๊ะเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน ตำแก้วเนาะตำแก้วบักพริกเท่านั้นล่ะพริกสดเท่ากี ข้าวเหนียวจำกับปลาทู อันนี้ก็ทอดไอ้ ลูกชิ้นปลาแล้วลูกชิ้นเนื้อนี่จ้ะเนาะทอดแล้วแล้ว ได้ก็เลยมาทอดไอ้ปลาทูโอ้ควัน ควันฟืน ควันเทตา นี่ก็ที่ได้ที่น่ะเนาะจ้ะเนาะเออมากินข้าวแลงนำยายมื้อนี้ ปลาทูสองตัว <laughs> สองตัว ก็เรื่องได้ที่น่ะเนาะจ้ะเนาะ ได้ที่ ที่แล้วชีวิตของยาย อยู่ที่เลยจ้ะ ลำบากลำบน บางเทื่อก็ได้กินอาหารดีบางเทื่อก็ได้กินกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ กับแจ่ว กับแจ่วซื่อๆอะไรสีปลาแดกเนาะจ้ะ มันบ่มีน้ำกินก็ต้องกิน เขาก็ได้ซื้อเขากินเนาะจ้ะเนาะ บ่มีให้มีหน้าน้ำเขาแล้ว ความจน คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ้ะเนาะเพราะว่าจะเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ให้ดีมีแห้งสุขทุกคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า